โอ้ พี้ครับ ตุ่มๆ มาทางนี้ ดอกงามๆ ครับ โอ้ พี้ พุ้น ไปพุ้นอีก นี่ครับ โอ้ย ว่าตุ่มๆ นี่ครับเนี่ย ว่าตุ่มๆ เลยนะ ดอกงามๆ นี่ครับพี่น้อง นะ เอา มันๆ ครับ มันๆ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดนะครับ มื้อนี้มาหมายป่ายางแถวแสลงครับ ตำบลแสลง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีครับมื้อนี้ เอามาดูกันครับ สิหมานบ่หมาน นี่ก็มาหมายป่ายางครับ ผู้ซอยไก่พูนเขาป่าใหญ่เหรอครับเนี่ย นี่ผมอายุน้ำหมู่นี่ เอามาลุ้นกันครับ สิหมานบ่หมาน โอ้ พอแล้วครับนี่ สองดอก นะ แหกหมานครับ แหกหมาน โอ้ บานแล้วครับเนี่ย โอ้ พี้ครับ ตุ่มๆ มาทางนี้ ดอกงามๆ ครับ โอ้ พี้ พุ้น ไปพุ้นอีก นี่ครับ โอ้ย ว่าตุ่มๆ นี่ครับเนี่ย ว่าตุ่มๆ เลยนะ ดอกงามๆ นี่ครับพี่น้อง นะ เอา มันๆ ครับ มันๆ นี่ครับ ครับ มันนั่นนี่ครับ โอ้ หมู่นี่กะ โอ้ย หมู่อะ มื้อนี้ก็เข้าในป่าครับเนี่ย ป่าแสลงก็หกแน่อยู่ เห็ดกันได้ เดี๋ยวนะ อ๋อ มีตะกี้ก็คือ
หอย
หอยเตีย เดี๋ยวหมู่น้อยเดี๋ยวนะ หมู่มายิบมาย่อย เอาไปป่น นี่ครับ มันก็จะได้ป่นครับ <laughs> มื้อนี้ได้ป่นครับ โอ้ย บ่หมานครับ บ่หมานแน่ครับ พอได้ป่นครับ ก็พอแล้วแลงอยู่ มื้อนี้มาช่วงบ่าย หมายแสลงครับ <laughs> พอได้ป่นครับ โอ้ย โอ้ย ได้ป่นครับ หมายแสลง มื้อนี้ก็บ่หมานมันเด้ มักคลิปนี้นะก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งครับพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ